หนึ่งสัปดาห์อาเซียนยังอยู่ที่เวียดนามนะคะ วันนี้จะพูดถึงร้านอาหารนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นที่สำหรับฝากท้องเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังบ่งบอกถึงวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เรื่องราวความเป็นมานะคะของชุมชนได้อีกด้วยค่ะ เหมือนกับร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ ในชุมชนยวนที่จังหวัดจันทบุรี น่าสนใจแค่ไหนติดตามจากรายงานของคุณพันธิพาวาจรัตกันค่ะ
ต้นกกกลมที่ปลูกในแปลงนาน้ำก่อย จะมีผิวมัน คือวัสดุที่ใช้ในการทอเสื่อกกจันทบูรที่มีชื่อเสียงในเรื่องความเหนียวและความคงทน การทอเสื่อกกเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของเมืองจันทบุรี ได้รับการถ่ายทอดมาจากกลุ่มชาวยวน ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย
ในอดีตแทบทุกหลังคาเรือนของชุมชนยวนบริเวณวัดโรมันคาทอลิกจะมีอาชีพทอเสื่อ แต่ภายหลังหันไปค้าพลอย การทอเสื่อกกจึงหายไป ปัจจุบันยังมีการทอเสื่อโดยผู้สูงอายุในบางหมู่บ้าน แต่คนรุ่นหลังไม่มีใครทอเสื่อเป็นอาชีพแล้ว คณะซิสเตอร์ของโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ที่สืบทอดการทอเสื่อกันมารุ่นต่อรุ่น ส่งต่อภูมิปัญญาการทอเสื่อกกให้เด็กนักเรียน เพื่ออนุรักษ์การทอเสื่อลายเก่าแบบชาวยวนไว้ไม่ให้สูญหาย
หมู่บ้านชุมชนที่เคยทิ้งการทอเสื่อไปนั้น ปัจจุบันก็ยังหันกลับมาให้โรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดของของจังหวัดจันทบุรีก็ว่าได้ นะคะแล้วก็มีชุมชนเข้ามาดูปีหนึ่งหลายๆโรงเรียน
มือขวาจับไม้พุ่งกกเข้าฟืมทีละเส้น แต่ละครั้งต้องหงายและคว่ำฟืมสลับกันไปจนเสร็จ ฝึกความอดทนและสมาธิ เมื่อเกิดความชำนาญน้ำหนักมือจะช่วยให้ทอกกได้แน่นสวยงาม เด็กๆชั้นป หก ใช้เวลาชั่วโมงกิจกรรมชุมนุมและช่วงพักเที่ยงทอเสื่อกก เสื่อลายรักเล่นี้น้องเนตรใช้เวลาทอมาสองอาทิตย์แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นลายรักเร่ค่ะ แล้วก็เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยลายเนี้ยก็จะเป็นลายที่เก่าแล้ว แล้วหนูก็เลยนำการใช้ดิ้นเนี่ยนำมาเป็นลายอย่างนี้ เพิ่มมูลค่าของเสื่อเพิ่มความสวยงามมากขึ้นค่ะ ความเด่นชัดของเสื่อด้วยค่ะ
ลายดั้งเดิมของชาวยวนจะเป็นลายดอก เช่นลายนี้คือลายบานบุรีเป็นลายเก่า เด็กๆที่ทอจนเก่งจะมีความสามารถในการออกแบบลายใหม่โดยใช้โปรแกรม Excel อย่างลายนี้มีชื่อว่าลายแปดเหลี่ยมมหาสนุก การทอเสื่อของเด็กๆจะไม่ทอเป็นผืนขนาดใหญ่ แต่เน้นอนุรักษ์ลายเก่าออกแบบลายใหม่ เพื่อนำลายที่ได้มาตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่าย เป็นรายได้สำหรับทำกิจกรรมของโรงเรียน แม้การทอเสื่อจะหายไปจากชุมชนยวน แต่กิจกรรมของโรงเรียนได้สืบสานองค์ความรู้การทอเสื่อ และเก็บรักษาลวดลายผืนเสื่อกกดั้งเดิม ที่เป็นมรดกตกทอดจากชาวยวน ให้คงอยู่สืบชั่วลูกชั่วหลานต่อไป พันธิพาวจรัส สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน